วันนี้นะคะเพิ่งจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูสาคูถั่วเขียวกะทิสดมะพร้าวอ่อนทานกันค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทำง่ายแถมอร่อยมากๆ เดี๋ยวเพิ่งมีเทคนิคในการกำจัดกลิ่นเหม็นเขียวของถั่วเขียวด้วย แล้วก็วิธีการทำเม็ดสาคูให้เม็ดใสน่าทานด้วย เราจะต้องล้างถั่วเขียวให้หลายๆรอบนะคะ จนน้ำใสแบบนี้จะช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นเขียวได้ดี แล้วก็แช่ไว้ในน้ำแบบนี้ สาม ชั่วโมงเมื่อครบเวลาแล้วต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำถั่วเขียวลงไปต้มในน้ำเดือดๆ ในระหว่างที่เราต้มถ้ามันมีฟองแบบนี้นะคะ ให้ตักทิ้งได้เลย แล้วก็เติมเกลือลงไป จากนั้นก็ทำการต้มต่อไป เพิ่งจะใช้เวลาในการต้มถั่วเขียว สามสิบ นาที เมื่อครบเวลานะคะ ถั่วเขียวของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วก็สุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เพิ่งจะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็คนให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวละลาย พอน้ำตาลละลายหมดให้เติมกะทิลงไปได้เลย เราจะใช้เวลาในการต้มกะทิแค่ ห้า นาทีพอนะคะ ไม่ต้องต้มนานเดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันได้ จากนั้นก็ให้ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเรามาทำตัวสาคูกันค่ะ ต้มน้ำให้เดือดจากนั้นนำเม็ดสาคูลงไปต้ม แล้วก็คนผสมไม่ให้สาคูมันติดกัน พอเราต้มไปสักประมาณ สิบห้า นาที ตัวเม็ดสาคูเริ่มสุกแล้ว ให้เพื่อนๆปิดไฟได้เลย แล้วก็ปิดฝาแช่สาคูไว้ในหม้อแบบนี้ ยี่สิบ นาที จะทำให้เม็ดสาคูเม็ดใสสวย พอครบเวลาให้ตักสาคูมาน็อกในน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งทันที จะช่วยทำให้เม็ดสาคูเหนียวเหนบหนับ แล้วตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำ จะได้สาคูเม็ดใสๆน่าทานแบบนี้ และที่สำคัญแป้งเหนียวหนึบหนับด้วย ตัวถั่วเขียวต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สาคูต้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำตัวสาคูมาใส่ในถั่วเขียว ตามด้วยมะพร้าวอ่อน วันนี้เพิ่งชอบลูกชิดด้วยก็ใส่ลูกชิดลงไปด้วย เพื่อนๆชอบอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ตามชอบของเราเลย จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูสาคูถั่วเขียวกะทิสดมะพร้าวอ่อน น่าทานมากเพื่อนๆ แล้วก็จัดใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน ตัวกะทินะคะมีความมันหวานกำลังดี แล้วก็ไม่ได้หวานมาก ยิ่งได้ใส่ลูกชิด ยิ่งได้ใส่มะพร้าวอ่อนอร่อยมากๆ ขนาดถั่วเขียวต้มน้ำตาลยังอร่อย ยิ่งใส่กะทิ แล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อน ใส่ลูกชิดลงไปไม่ต้องพูดเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆ ลองเอาไปทำกินดูนะคะ